เอ่อ สำบายดีนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีเรื่องมาเว้าจากับพี่น้อง เอ่อ เรื่องปัญหาแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนาะ ที่มีที่จุดศูนย์กลางอยู่พม่านี่ว่าแต่กระทบมาฮอด เอ่อ กรุงเทพนี่ เพราะว่ามันสิเกิดการเปลี่ยนแปลงอิหยังหลายอย่างเดะ บ่แม่นแต่ว่าเรื่องปัญหาแผ่นดินไหวนะพี่น้องเนาะ พอเกิดแผ่นดินไหว อ่า ตึกถล่มเนี่ยมันสิก่อให้เกิดความตื่นตระหนกอยู่เดะผมว่า อ่า ในช่วงแรกๆนี่คนก็สิบ่อยาก บ่อยากอยู่แหม ในตึกสูงแหม ว่าแน่นอนล่ะ มันมีความบ่ปลอดภัย อ่า ปัญหาที่ว่า อ่า เกี่ยวกับราคาคอนโดนี่ผมว่าราคาคอนโดช่วงนี้นะผมว่าลดลงแน่นอน แล้วคนก็สิขายกัน กระหน่ำขายกัน ซึ่งผมว่ามันปัญหาแผ่นดินไหวเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ว่ามันเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวเนาะ มันบ่ได้เกิดตลอดเดะพี่น้อง โดนๆเทื่อมันจั่งเกิด แต่ว่ามันสิมีผลกระทบตามมาอีกหลายอยู่ อ่า ปัญหาของกรุงเทพเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วเนาะ เรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ยิ่งเกิดปัญหาแผ่นดินไหว มันสิเฮ็ดให้เกิดแผ่นดินทรุด อ่า แผ่นดินทรุด แล้วก็ต่อไปมาหน้าฝนเนี่ยผมว่ามันสิเกิดปัญหาน้ำท่วมขึ้น อ่า และเป็นปัญหาใหญ่เลยของกรุงเทพนะ นอกจากที่มีปัญหาหมักหมมอยู่หลายเรื่องหลายราวแล้วเรื่องปัญหา อ่า มลพิษ ปัญหาเรื่องการจราจร อ่า ปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยเนาะ มันมีปัญหาอยู่แล้วแหม แล้วก็มันก่อให้เกิดปัญหาหลาย ผมว่าถึงเวลาแล้วเดะ อ่า ที่ประเทศไทย อ่า ต้องวางแผนในการย้ายเมืองหลวงแห่งใหม่นะ เพื่อ เพื่อหยังว่าติ เพื่อหลบหลีกจากปัญหาต่างๆ อ่า กรุงเทพนี่มันต่ำลงเรื่อยๆเดะพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่การก่อสร้าง มีแต่ของหนักทับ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 ถมลงไป แล้วก็มีการใช้น้ำบาดาลหลาย อ่า แผ่นดินมันก็ยุบลงซุปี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  มันก็ต่ำลงต่ำลง บัดนี้มันก็เกิดให้เกิดภาวะ อ่า น้ำท่วมล่ะ ฝนตกอยู่เรื่อยๆก็ท่วมบ่ท่วมซ้ำซาก ระบายก็ยาก อ่า ปัญหาขยะมูลฝอยก็หลาย แล้วต่อไปผมว่า อ่า ปัญหาแผ่นดินไหวนี่บ่รู้ว่ามันสิเกิดถี่ขึ้นรึบ่ หรือว่าในอนาคตมันสิเกิดหนักกว่านี้บ่ ซึ่งมันกระทบแน่นอน อ่า กระทบ เอ่อ อ่า ความเป็นอยู่ กระทบตึกสูงสูงระฟ้าในกรุงเทพเนี่ย ผมว่ามันควร ประเทศไทยควรวางแผนเนาะในการที่จะย้ายเมืองหลวงแห่งใหม่ เมืองหลวงแห่งใหม่ควรสิอยู่ไสว่าตินะ อัน อันนั้นมันต้องเป็น ต้องเป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ต้องไปวางแผน แต่ผมว่า อ่า ไปทางอีสานหรือไปทางสระบุรีโคราชแถวนี้ก็โอเคนะ ผมว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัย อ่า การขนส่งคมนาคมมันก็สิบ่ บ่ไกลหลายนะ อ่า ในการที่สิมา อ่า สู่อ่าวไทยสู่ทะเลนี่มันก็บ่ไกลหลาย แล้วก็ปลอดภัย อ่า จากแผ่นดินไหว ปลอดภัยจากน้ำท่วม แล้วก็นี่มันขยายเมืองได้ ได้ ได้ง่ายเนาะ ผมว่า และมันสิเป็นการกระจายความเจริญออกไปข้างนอก เขตนอกแหน่ อ่า ผมว่ามันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยพี่น้อง ที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเรา อ่า ต้องมาคิดทบทวนในเรื่องการ <coughs> สร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ เห็นบ่อินโดนีเซียเห็นบ่ เดี๋ยวเขาก็สร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ล่ะย้ายเมืองหลวงใหม่ล่ะเพราะว่าปัญหาจาการ์ตานี่เนาะปัญหาประชากรล้นเมืองปัญหาขยะปัญหา อ่าต่ำพื้นที่มันต่ำปัญหาการจราจรอิหยังมันหมักหมมหลายแหมมันแก้ปัญหายากก็เลยการย้ายเมืองหลวงก็คือย้ายความเจริญไปบ่อนอื่น ผมว่ามันสิเฮ็ดให้ อ่าบ้านเมืองมันพัฒนาได้ได้ดีขึ้นเดะแล้วก็ ลดปัญหาอิหยังหลายๆอย่างที่หมักหมมอยู่ในกรุงเทพอ่ากรุงเทพอาจสิกลายเป็นเมืองอ่าเมืองอนุรักษ์เมืองสำหรับอ่า ที่ประทับของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอ่าเป็นแหล่งเมืองโบราณอ่าที่ได้รับการอนุรักษ์คุ้มครองแล้วเมืองหลวงควรไปอยู่แห่งใหม่จั่งซี้นะผมว่า เมืองกรุงเทพผมว่ามันยังยังยังคงมีความสำคัญอยู่ คือกับพม่านั่นล่ะพม่าย้ายเมืองหลวงไปเนปิดอว์แต่ว่าย่างกุ้งก็ยังมีความสำคัญอยู่นะย่างกุ้งก็ยังเป็นเมืองเศรษฐกิจ เมืองที่คนอยากไปเที่ยว เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเห็นว่าจั่งใดเออการย้ายเมืองหลวงนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นเดะผมว่า